ต้องเป็นไหนบ้าง
ดันดันดันข้างในนิดนึง
ต้องเลื่อนนะ
อ๋อต้องเลื่อนนี่ฮะเลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวงูมันรู้ครับไม่เป็นไร
เลื่อนนิดเดียวค่ะ เอ้ยมาตรงนี้พี่มาเข้ามาข้างในค่ะ
เออหัวอยู่ข้างหน้าข้างหน้าครับนั่น นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่ นี่นี่โผล่นี่แล้วหัวโผล่
เห็นครับเห็นครับ
โผล่นี่นี่นี่โผล่นี่
ไปสอบถ่ายดิ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันไม่เจ็บนะ
ไม่ไม่ไม่เจ็บครับจังหวะมันถอนเข้ามือผมอยู่แล้ว ได้ สายนี้สายมาตรฐาน มันจะไหลไปเรื่อยๆมันจะตกใจเราพอเราไปโดนตัวครับธรรมชาติมันต้องเด้งหามือเราอยู่แล้ว
ได้ เออ เออเออครับ
ไปถ่าย
โอ้
ถ่าย
ได้นะ
สองเมตรกว่าครับไซส์คืออย่างเงี้ยที่กรณีที่มันมาอยู่ตามตามกำแพงอย่างที่ผมบอกอะ
ได้สองเมตรนะเนี่ย
ถ้าเราไม่กวนมันไม่มีปัญหาพี่แต่ถ้าเรามันกวนมันมันปุ๊บมันจะหนีทันทีแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันเริ่มรู้ตัวครับ
อืม
มันเริ่มรู้ตัวพี่เยี่ยมมากเลยครับที่รอผมแบบเนี้ยถูกต้องแล้ว
รอ
นั่งเฝ้านั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงแต่แจ้งไปอะ
โหขอบคุณมากเลยพี่
ไม่ตอนแรกผมกำลังคิดว่ากำลังจะจับเองดีไหม
อ๋ออย่าอันตรายพี่ฟันคมมากครับ
เออ อืม
พวกนี้ฟันคมมาก
อันนี้อันนี้เหลือม
อันนี้เหลือมเนี่ย
อันนี้เป็นเหลือมฮะหลามหลามส่วนมากน้อยครับกรุงเทพไม่ค่อยมี
อ๋อ โอ้โห
อย่างเงี้ยเพราะว่า
นี่อย่างนี้มันจะเข้าห้องน้ำได้ไหม
เดี๋ยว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 
เพราะว่าถามว่าเข้าห้องน้ำได้ไหมหมายถึงจากชักโครกหรืออะไรครับหรืออะไร
อ่า
ค่ะใช่
ใช่
ชักโครกเนี่ยไซส์เนี่ยแหละเข้าไม่เป็นไรครับอยู่ได้สบายครับเรารู้จังหวะมัน
หรือรู นั่น
อืม
ดึงไม่มากครับ
ก่อนนะ
นี่อย่างเงี้ยพออ่าอยู่มันเนี้ยหนึ่งข้างบนเนี่ยมันมีโอกาสที่ สามารถมองเหยื่อด้านล่างได้แล้วก็เหยื่อที่หนูอาจจะวิ่งบนกำแพงฮะ
อืม
คือมันเห็นเหยื่อปุ๊บมันขยับได้แล้วก็บางทีเหยื่ออาจจะวิ่งบนกำแพงมันสามารถสวนงับได้เลย
ใช่ใช่ ใช่
เธอเอาเอาเอากระสอบให้พี่เขาไหม
เขาเรื่องมันจะมีมันจะมีกระรอกพี่เขามีพี่ก็มีพี่ก็มี
ได้ได้ได้ผมมีกระสอบอยู่นู่นครับเดี๋ยวค่อยไปใส่
มีกระรอก
ให้น้อง
ขอบคุณมากเลยพี่นิ่งมากเพราะว่าหลายคนบางทีไปเปิดประตูมั่งไปอะไรงูมันหนีฮะมันจะไม่ไปไหนพี่มันจะรอเพราะถ้ามันไม่ได้เหยื่อเนี่ยมันก็ยังไม่ไป
อืม ดีเมื่อกี้ไปเข้าบ้านมาแฟนเขาไม่เห็นเขา
เห็นพอดี
ไม่คือคือ
เปิดมาเขาไม่เห็นนะผมเข้ามาคนที่หลัง
มันอยู่ตรงประตูแหละแต่ตอนที่เราเปิดอะมันตกใจประตูมั้งเราก็มองไม่เห็นเพราะว่าเพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่ง
อ่าฮะ ไซส์มาตรฐานครับเมตรกว่าสวยตัวเหลือง
มาตรฐาน
ครับสองเกือบสองเมตรนะครับจับไซส์เนี้ยบ่อย
ลองถ่ายลองถ่ายภาพนิ่งดีกว่า
เดี๋ยวนี้พอไซส์นี้มันหา ได้ได้ได้ถ่ายได้ครับ ครับน้องน้องครับแล้วได้น้องแล้วครับนี่น้องน่ารักเชียวเห็นไหมน้องมาหากินครับไม่มีอะไรครับก็รอผมนาน
ขอคง
เออเอา
พอสมควรเพราะไปติดอีกเคสหนึ่ง
ขอคง
นะครับผมกับน้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เรากลัวว่ามันพอหลบไปจากบ้านเรามันก็จะไปบ้านอื่นไง
ไปเลย